All New Honda WR-V 869,000 บาท แพงใช่ครับ ไม่ต้องบอกก็รู้เบาะหลังปรับพับได้นะ แต่ว่ามันไม่พับราบ ลูดไปก็พลาสติกให้จอมาเล็กไป มันไม่ใช่เจนนี้แล้วกัน ขับมาแล้ว 50 โลนะโห 17.7 กิโลเมตร ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ GEAR UP ครับ วันนี้ครั้งแรกของเราที่จะได้สัมผัส All New Honda WR-V นะครับ ASUV หรือว่ารถ SUV ไซส์เล็กที่สุดนะครับ ที่ได้รับความนิยมมากในอินโดนีเซียเลยด้วยราคาขายที่ประเทศเขาที่แบบ เข้าถึงง่ายกว่าบ้านเราแล้วกันเนาะ คันนี้เขาจะมี 2 รุ่นย่อย SV และ RS ครับ คันนี้จะเป็น RS เนาะ SV ครับ เริ่มต้นที่ 799,000 บาท คันนี้ RS 869,000 บาท แพง ใช่ครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าราคามันดุเดือดมากพอสมควรเลยทีเดียว แต่รถคันนี้เท่าที่ได้ลองใช้ลองสัมผัสมาแล้วเนี่ย มีหลายอย่างที่น่าใช้มากเลยนะ โดยเฉพาะ sizing ของตัวรถที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันกำลังดีสำหรับชีวิตคนเมือง และคนที่ใช้ชีวิตอยู่ชานเมืองนะครับ มีอรรถประโยชน์ในการใช้สอยในแบบรถ SUV และดีไซน์ของเขาต้องยอมรับจริง ๆ ว่าสวยมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้จะพาไปรู้จักรถคันนี้กัน และอัตราสิ้นเปลืองเคลมไว้ 16.7 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย เราเอาไปเหมือนเดิมของเราเนาะขับไม่เกิน100ใช้งานในเมืองชานเมืองดูซิว่าอัตราสิ้นเปลืองที่ผมจะทำได้นั้นอยู่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ครับเราขับมาแล้ว 50 โลนะในช่วงย่านความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรนะครับ อัตราสิ้นเปลืองตอนนี้โอ้โห 17.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เป็นอัตราสิ้นเปลืองที่ดูโอเวอร์มากเลยนะ แต่ผมย้ำ condition ของเราอีกสักทีแล้วกันเนาะในการขับขี่แบบวัดอัตราสิ้นเปลืองของเราเนี่ย condition คือไม่เกิน 100 นะครับ ซึ่งหมายความว่าพอมันเป็นการจราจรปุ๊บเนี่ยบางทีมันจะมีรถติด มันจะมีรถช้า มันจะมีต้องจอดต้องออกไฟแดงนะครับ ตามสถานการณ์เลยรวมถึงครับ ทางที่เป็นทางโล่งๆแบบนี้เพราะเราก็จะขับจากในเมืองนะครับ ไหลออกมาสู่ย่านชานเมืองเพื่อที่จะทำความเร็วมันเนี่ยให้อยู่ในช่วง 100 ให้มากที่สุดนะครับ รวมถึงมีป้ายไฟแดงมีอะไรเงี้ยในสถานที่เนี้ยมันก็จะช่วยเป็น condition ในการขับขี่ด้วยว่าเฮ้ยถ้าเจอไฟแดงถ้าต้องออกตัวถ้าต้องเร่งแซงบ้างเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองจะเป็นประมาณไหนสำหรับคนที่เป็นคนขับรถเท้าเบาอยู่แล้ว ไม่ได้ขับรถเร็วอยู่แล้วเนี่ยน่าจะอ้างอิงจาก condition ของเราได้เลยนะครับเพราะรอบของเราเนี่ยความเร็วเครื่องเนี่ยรอบจะอยู่แบบไม่เกิน 2,000 ถ้าเราไม่ได้กดเร่งแซงนะครับความเร็วไม่เกิน 100 ตาม condition ตามสถานการณ์ตามสภาพการจราจร ไม่ได้วิ่งแบบความเร็วนิ่งๆ แบบไม่มีเพื่อนร่วมทางนะครับ ก็จะได้ตัวเลขที่มีความแปรผันอยู่ตามสถานการณ์ในการใช้งานจริงของเรา 50 กิโลแล้ว 18 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าความเร็วที่ไม่เกิน 100 นะครับ อัตราสิ้นเปลืองของเขาจะไปได้ดีถึงแค่ไหน วันนี้ทำความเร็วไม่ค่อยได้นะครับ รถเยอะก็อัตราสิ้นเปลืองอาจจะดีก็ได้ เรื่องการเก็บเสียงเนี่ยนะดูดิฟังดูเอาแล้วกันรอยถนนเนี่ย เมื่อกี้นะครับหลังจากที่ครบ100 โลเนี่ยผมเพิ่งไปแวะ เช็คลมยางมาว่าเฮ้ยลมยางมันแข็งไปหรือเปล่าทำไมมันสะท้านจนแบบโอ้ยสะท้านเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมรู้สึกว่ามันลอยๆเด้งๆเกินลมยางอาจจะเยอะเกินไปผมก็เลยไปแวะปั๊มมานะครับลองเช็คลมยางดูปรากฏลมยางทุกล้อมาตรฐานที่32ทีนี้ผมก็เลยลองปรับนะครับลมยางลงไปเหลือสัก30นะครับเปลี่ยนเลย ทุกอย่างเปลี่ยนเลยเรื่องการโดยสารการนั่งเนี่ยนั่งสบายขึ้นเยอะเลยนะครับนุ่มขึ้นนั่งสบายขึ้นการเปลี่ยนเลนเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ลอยมากเท่าตอนที่ลม32แล้วก็เนี่ยเงียบขึ้นนั่งสบายขึ้นพอเราเปลี่ยนเป็นลม30นะครับไอ้พวกเนินชะลอเนี่ยดีขึ้นเยอะตอนลม32นี่แล้วโอ้โหปวดหัวเลยแหละ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองนะครับตอนที่เราถึง100กิโลเมตรเนี่ยเขาอยู่แถวแถว18กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเรามีไปจอดรอเพื่อเข้าปั๊มเช็คน้ำมันนะแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยมีกดเร่งแซงรถช้า จัดๆเลยอยู่คันหนึ่งตอนนี้เลยอยู่ที่ประมาณ 17.8 กิโลเมตรต่อลิตรหลังจากที่ขับใช้งานมา110กิโลเมตรนะครับ ความเร็วเฉลี่ยคันนี้อยู่ที่51กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าการขับขี่ของเราเนี่ยจะอยู่ในเมืองและบริเวณปริมณฑลเป็นหลัก 50-60 กิโลเมตรแรกเนี่ยผมบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยว่า โหแทบจะเป็นความเร็วใช้งานในเมืองเลยครับขับในเมืองมาตลอดจนออกมาถึงย่านชานเมืองแบบนี้ถึงมีโอกาสได้เริ่มขยับความเร็วขึ้นไปฉะนั้นความเร็วเฉลี่ยของมันเลยอยู่ที่ประมาณ 50-51 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอัตราสิ้นเปลืองตอนนี้ 17.8 กิโลเมตรต่อลิตรครับ แล้วเดี๋ยวนะครับใครที่อยากรู้ว่าเนี่ยมันอัตราสิ้นเปลืองแบบที่เคนขับไม่ถึง100เป็นการขับในเมืองใช่ไหมแล้วถ้าขับแบบบวกๆหน่อย เดี๋ยวเคนจะเอาคันนี้นะครับไปจอดถ่ายรีวิวด้วยนะครับไปจอดถ่าย insert ด้วยไป ทดสอบ0ถึง100ด้วยแล้วก็ไปลองขับด้วยรวมถึงเอาไปใช้งานอื่นๆหลังจากนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอัตราสิ้นเปลืองนะครับจากการใช้งานที่แบบดุเดือดเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ทริป A ของเรา 17.8 กิโลเมตรต่อลิตรครับผม นั่นแหละครับหลังจากที่เราได้ลองกันแล้วบอกคุณผู้ชมย้ำคุณผู้ชมอีกทีว่าเป็น condition การใช้งานในรูปแบบที่เราขับในสถานการณ์ที่แปรผันตามการขับขี่ในเมืองนะครับการจราจรจริงไฟแดงจริงถนนเนี่ยพลุกพล่านจริงนะครับไม่ได้แบบขับในถนนโล่งๆขึ้นทางด่วนโล่งๆยาวๆความเร็วคงที่ไม่นะมีการออกตัวใหม่อยู่เรื่อยๆเลยฉะนั้นอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณนี้ในการขับขี่บังคับอย่างเดียวคือไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในสถานการณ์ที่แปรผันหลากหลายตามสถานการณ์จริงตัวเลขประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอย้ำอีกทีแล้วกันเนาะอยากดูตัวเลขแบบดุเดือดหลังจากการใช้งานตามปกติแล้วก็แบบสุดขีดเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันได้ท้ายคลิปอีกทีนึงครับนี่คือ Honda WR-V ครับรถ SUV ไซส์เล็กที่สุดในตลาดบ้านเราและของ Honda ถามว่าสวยไหมดีไซน์ทั้งหมดสวยนะ ชอบมากๆเลยครับ ดีไซน์เขาสวยลงตัวกับ sizing ของรถพอดีเลย กระจังด้านหน้าสวยงามนะครับ เป็นโครเมียมแล้วก็ในรุ่น RS เนี่ยคุณจะได้กระจังด้านหน้าที่เป็นโครเมียมเต็มแบบนี้เลย ถ้าเป็นตัว SV เนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งสีดำธรรมดานะครับ คันนี้น่าเสียดายที่ได้มาเป็นสีขาว ถ้าเป็นคันสีแดง Ignite Red เนี่ยจะได้หลังคาที่เป็นหลังคาสีดำ two-tone ด้วยนะครับ ไฟหน้าครับเป็นไฟ LED ที่เป็น Multi Reflector นะครับ พร้อม Daytime Running Light ตำแหน่ง Daytime Running Light ให้มาสวยเลยนะ ส่วนไฟเลี้ยวครับ จะเป็นไฟเลี้ยวที่เป็น Sequential Light เนาะ ตัวไฟหน้าเนี่ยนอกจากเปิดปิดอัตโนมัติแล้วยังมีฟังก์ชันของการเปิดสูงต่ำอัตโนมัติตามในส่วนของระบบของ Honda Sensing ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอก LED ได้เฉพาะในรุ่น RS นะครับ ชิ้นการตกแต่งกันชนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ มีบัมเปอร์ที่ให้มันดูลุคของความบึกบึนนะฮะ ดูเท่ ดูใหญ่ ดูโบ คันขนาดนี้ราคาขนาดนี้จริงๆแล้วควรให้กล้องรอบคันมาได้แล้วนะ แต่ก็ไม่มีในรุ่นนี้นะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กเฉพาะในรุ่นของ RS นะครับ คันนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วยางที่ให้มา Bridgestone Turanza นะครับ ขนาดหน้ายางของเขาจะอยู่ที่ 215/55 R17 ถ้าเป็นรุ่น SV ล้อ 16 นะครับ ซีรีส์ยางจะเป็น 215/60 R16 ระบบการสะเทือนด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังก็จะเป็น Torsion Beam Disc Brake ด้านหน้า ด้านหลังก็จะให้มาเป็น Drum Brake กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับชิ้นพลาสติกสีดำแบบนี้ ให้ลุคของความเป็นรถแบบ SUV crossover นะครับ เช่นเดียวกับตัวกันชนด้านหน้า แล้วก็ชุดการตกแต่งซุ้มล้อเนี่ยที่คุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นพลาสติกสีดำด้าน ดูแลง่าย เวลาไปชนไปขูดไปรูดฟุตบาทอะไรเนี่ย ก็จะมั่นใจได้ว่าเปลี่ยนไม่ยากเช็ดออกก็ไม่ต้องเข้าสีของตัวถังรถแล้วนะครับ มี Lane Watch มาให้เฉพาะในรุ่น RS นะ ถ้ารุ่น SV คุณจะไม่ได้ Honda Lane Watch เมื่อเปิดประตูนะครับ มี Smart Entry แต่ว่ายังเป็นแบบปุ่มกดอยู่นะ เฉพาะบานคู่หน้าเท่านั้นนะครับ มี rack หลังคาที่เป็นสีดำแบบนี้มาให้ เฉพาะในรุ่น RS ยิ่งถ้าเป็นตัวสีแดงหลังคาดำเนี่ยจะยิ่งเห็นเลยว่าโอ้โหสวยกว่านี้นะเป็นสีดำแบบนี้มาสวยเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมอาจจะต้องไปสังเกตด้วยตาตัวเองคือสีครับ เมทัลลิกมันแบบว่ายิบยับมากสวยมากนะครับนี่ชิ้นการตกแต่งชายสีดำเนี่ยยาวมันถึงซุ้มล้อด้านหลังนะครับ ยาวมาจนถึงกันชนด้านหลังเลย ซึ่งการตกแต่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับด้านหน้าคือ เป็นชิ้นพลาสติกสีดำด้านนะครับ ตัดด้วยบัมเปอร์นะช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะครับ มีกล้องมองด้านหลัง ซึ่งจะเป็นกล้องแบบปรับมุมมองได้ 3 รูปแบบ ไม่ได้กล้องรอบคันนะครับ มีกล้องอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ Lane Watch เฉพาะในรุ่น RS เท่านั้น ในส่วนของระบบไฟด้านท้ายเนี่ยคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ ตัวโคม LED ตรงนี้ แต่ว่าไฟเลี้ยวไฟถอยยังให้เป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะแอบน่าเสียดายเหมือนกัน ไฟเบรกตรงที่ 3 นะครับ อยู่ตรงสปอยเลอร์ตรงนี้นะเสาอากาศเป็น shark fin antenna นะครับ ฟเปิดขึ้นมา trunk เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ประมาณ 380 ลิตร คือสำหรับรถครอบครัวสำหรับคนที่ชอบขนของขนเพื่อนเที่ยวเนี่ยนั่งกันไปเต็มๆ 4 คน 5 คนเนี่ยพื้นที่เก็บของด้านหลังคือให้มาเยอะมากนะครับ เบาะหลังปรับพับได้นะ แต่ว่ามันไม่พับราบ ดูสิ มันพับได้แค่ประมาณนี้นะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีคนลองขนฟีโน่ใส่ท้ายรถเหมือนคนขนฟีโน่ใส่แจ๊สหรือเปล่าจำได้ปะหลายคนน่าจะเคยเห็นฟีโน่ขนขึ้นแจ๊สได้ เพราะว่าเบาะมันพับเรียบแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเบาะของแจ๊สดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดี แต่พอเป็น WRV แบบนี้ผมรู้สึกว่า ก็เข้าใจแหละ ถ้าจะยกตรงนี้ขึ้นมาให้มันเท่ากับด้านหลังอ่ะมันก็จะเสียพื้นที่ในตอนลึกไปนะครับ ด้านท้ายอันนี้ต้องชมนะ ได้ยางอะไหล่นะ มีฮุกให้ดึงไว้ด้วยเป็นฮุกแบบบ้านๆแบบนี้ แขวนกับเบาะได้นะครับ เสียดายเนาะมันพับแล้วมันไม่ราบไม่เรียบอ่ะ เราไปดูด้านในของห้องโดยสารกันครับ ภายในของรถนะครับ คันนี้เป็น SV คุณก็จะได้ทริมการตกแต่งที่เป็นเบาะหนังเดินตะเข็บสีแดงนะครับ ถ้าเป็น RS ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังผสมกับเบาะผ้านะครับ สีดำสีแดงแบบนี้ก็จะให้ฟีลลิ่งที่มันแบบ ดูสปอร์ตดูเท่ๆหน่อย มีช่องเก็บเอกสารเนี่ยเฉพาะในส่วนของด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้าอุโมงค์ตรงกลางไม่ได้ลึกมากนะครับ มีช่องจ่ายไฟแบบ 12 โวลต์แต่ไม่มีแอร์หลัง อันนี้น่าเสียดายนะครับ อากาศบ้านเรามันร้อนมันควรจะมีแอร์หลังได้หมดแล้วเนาะ รถในยุคนี้จะได้ไม่ต้องแบบ เกี่ยงกัน ที่เท้าแขนเป็นแบบลอยตัวอันนี้ยอดเยี่ยม Honda ชอบให้แบบห้อยตัวลงไปแล้วมันเท้าจริงไม่ได้นะครับ ครั้งนี้ใน WRV เป็นแบบลอยตัวแบบนี้ เท้าได้ตำแหน่งพอดีเลย แล้วก็ที่ได้ลองนั่งมานะครับ อาจจะระยะไม่ไกลมาก ไว้มีโอกาสยืมได้หลายวันกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปลองต่างจังหวัดกันดูนะครับ ลองแบบ ไกลๆดูจะได้ดูด้วยว่าอัตราสิ้นเปลืองที่เป็นความเร็วยืนพื้นเดินทางไกลเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่จะเป็นยังไงบ้างครั้งนี้เราได้ลองแค่ในเมืองเนาะ ก็เป็นการดีไซน์ตัวเบาะตำแหน่งวางเท้าต่างๆ ที่รู้สึกว่านั่งได้สบายนะสำหรับคนสูง 180 อย่างผม มีพนักพิงนะครับ แม้ว่าตัวเบาะเนี่ยจะไม่สามารถปรับเอนได้นะ แต่ผมรู้สึกว่าตำแหน่งการนั่งเนี่ยทำออกมาได้โอเคเลย ตัวเนี่ยเห็นไหมเท้าผมยัดไปข้างหน้าได้ ข้างหน้าคือตำแหน่งนั่งของผมที่สูง 180 อยู่แล้วนะ เท้ายัดเข้าไปตรงเนี้ย เบาะเบสของตัวรองนั่งเนี่ยครับ วางหน้าขาผมได้พอดีเลยเนี่ย นั่งได้สบายกว่าที่คิดไว้นะครับ มือโหนจะมีสีตำแหน่ง หลังคาฝ้าจะเป็นสีดำถ้าเป็น SV ก็จะเป็นภายในสีขาวนะครับ มือโหนก็จะเหลือแค่ 3 ตำแหน่งด้วย กระจกปรับไฟฟ้าแต่ว่าไม่ออโต้จะมีกระจกปรับออโต้แค่ฝั่งผู้ขับขี่ตอนหน้าเท่านั้น แผงประตูเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยครับ รถในกลุ่มนี้แทบจะเรียกได้ว่าเทียบเท่าอีโคคาร์เลยอะ เนี่ยลูดไปก็ นะครับพลาสติกจะมีแค่บริเวณที่ต้องเท้าแขนนะครับที่จะเป็นหุ้มหนังเดินตะเข็บแล้วก็แผงบริเวณนี้ที่จะเป็นผ้ามาให้ครับ วางน้ำขวดลิตรได้สบายเลยตรงนี้ ตรงนี้จริงๆถ้าตกแต่งแบบสีเงินหรืออะไรสักหน่อยน่าจะ ช่วยตัดความเลี่ยนได้ดีเลยครับ เอามาลองสตาร์ทกันดูนะครับ ก็ดูทันสมัยดีมีเสียงต้อนรับมีต่างๆ แต่ผมว่ามันเล็กไป แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะท้อนกับแสงแดดพอสมควรเลยนะครับ นี่ ปิดไฟหน้าแล้วค่อยสว่างขึ้นมาหน่อย มันเล็กไป 7 นิ้วยุคนี้แล้วดูดีไซน์ panel มาไว้ใหญ่เลย แต่ว่าดัน ให้จอมาเล็กไปสำหรับการใช้งาน Apple CarPlay เนี่ยผมว่าดูแล้วมันเล็กไปนะครับ มี Apple CarPlay Android Auto บนหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนี้ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์ของเขานะครับ ด้านซ้ายเป็นวัดรอบแบบเข็ม ด้านขวาเป็นวัดความเร็วแบบเข็ม มีหน้าจอ Multi Information Display ตรงกลางที่จะเป็นดิจิตอลบอกข้อมูลการใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองระดับน้ำมัน Trip A Trip B ดีที่ให้มาทั้ง Trip A และ Trip B นะครับ ดูดีไซน์แผงแดชบอร์ดและคอนโซลทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมดูเต็มๆแล้วรู้สึกยังไงบ้าง สวยไหมไอ้สวยไหมอ่ะผมว่าสวยนะครับ จะเห็น trim การตกแต่งในรุ่น RS เนี่ยที่จะเป็นสีดำเงาเป็น no black แบบนี้ ตัดกับสีแดงนะครับ หุ้มหนังเดินตะเข็บสีแดง พวงมาลัยหุ้มหนังเดินตะเข็บสีแดงแต่เหมือน BRV เลยที่เราพูดไปหลายทีแล้วว่ามันดูรู้ว่าเป็น Honda ใน generation ก่อนที่อินโดนีเซียอาจจะไม่มีปัญหาเนาะแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยมันควรได้ภายในที่แบบ Honda City หรือเปล่า ใช่ไหมเข้าใจว่ามันแชร์กับ BRV แล้วรถคันนี้ก็ผลิตที่อินโดนีเซียร่วมกับ BRV มันก็เรื่องของการแชร์ part ที่จะช่วยลด cost ลดต้นทุนลงมานั่นแหละเนาะ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับแอร์ไม่มีแยกซ้ายขวานะ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ปุ่มกดดูดีไซน์ดิ มันไม่ใช่ gen นี้แล้วกันเนาะจะบอกว่าเก่าจะบอกว่าโบราณมันก็ ไม่ขนาดนั้น แต่ผมว่ามันไม่ใช่ใน generation ปัจจุบัน ของ Honda เนี่ยก็จะมีการตกแต่งนิดหน่อยนะครับ สีทงสีเทา มีปุ่ม Max Cool มาให้ในเวลาที่ขึ้นรถมาแล้วข้างหลังบ่นไม่เย็นหรือไปจอดตากแดดเนี่ยกด Max Cool ปุ๊บ พัดลมเต็มอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ เรื่องของช่องจ่ายไฟจะมี 3 ตำแหน่งด้านหน้า USB A 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ 12 โวลต์มาให้ 1 ตำแหน่ง ที่วางแก้วเนี่ย วางแก้วน้ำเกยกันนะครับ แล้วก็โทรศัพท์เนี่ยต้องวางบริเวณนี้ ซึ่งผมว่าไกลไปหน่อยในการจะเอื้อมในกรณีที่ต้องใช้ เนาะ เบรกมือนะครับ เป็นเบรกมือแบบ handbrake อย่างนี้อยู่เลย หัวเกียร์ต่างๆเนี่ยดูสิ ดีไซน์ของมันแบบ ไม่ใช่แบบที่หลายคนน่าจะฝันถึง อย่างน้อยก็ต้องเป็น City ใช่ไหม แต่นี่ได้มา เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าคนชอบถ้าคนไม่มีปัญหา ผมว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับแก่หรือโบราณจนเกินไป มันก็ยังดูสวยยังดูโอเคดี แค่ผมพูดไปแล้วว่าเราคาดหวังว่ามันจะทันสมัยกว่านี้นะครับ ม่านบังแดดเป็นสีดำ ฟึบ ในรุ่น RS จะได้กระจกแบบนี้นะครับ พร้อมไฟส่องสว่างและมีที่ปิดเนาะ ถ้าเป็น SV เนี่ยจะไม่มีฝาปิด ไฟในห้องโดยสารทั้งหมดเขาก็จะเป็นไฟสี warm light แบบนี้นะครับ สีเหลืองกระจกหลังตัดแสงอัตโนมือมาให้ นะ แล้วก็ตรงบริเวณที่เท้าแขนนะครับ ก็จะมีช่องเก็บของที่เก็บได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้เราใส่สายชาร์จไว้นะครับ จะขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูการทำงานตัวทัชสกรีน Apple CarPlay หน่อยแล้วกัน นะมาแล้ว เห็นไหม คุณผู้ชมว่าเล็กไปไหม ส่วนตัวผมมองว่าเล็กไปแต่ว่าทัชสกรีนเห็นไหมดีนะ ถือว่าติดนิ้วในระดับที่ดีเลยไม่ใช่แค่โอเคแต่ว่าดีเลยนะครับประมาณนี้ การตกแต่งภายในเนี่ยด้านหน้าจะต่างจากข้างหลังนิดนึงครับบริเวณแผงประตูนะครับคุณผู้ชม จะมีชิ้นสีดำเงา piano black เพิ่มขึ้นมาบริเวณนี้เห็นไหมหุ้มหนังเดินตะเข็บเหมือนกันมีแผงด้านข้างที่เป็นผ้าเหมือนกัน วางขวดน้ำขนาดใหญ่ขวดลิตรได้เหมือนกันแล้วก็ในรุ่น RS เนี่ยคุณจะได้ลำโพงทั้งหมด6ตำแหน่งนะครับถ้าเป็นรุ่น SV คุณจะได้ลำโพงภายในเนี่ย4ตำแหน่งเท่านั้นครับไปเราไปดูเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรของรถคันนี้กันครับ เฮ้ยมันเปิดหรือยังวะเนี่ย โผล่เปิดฝาถังน้ำมันอะไรเมื่อกี้ ในรุ่น RS นะครับยังมีในส่วนของ Paddle Shift มาให้ในขณะที่รุ่น SV ไม่มีแล้วก็ตัวรุ่น SV เนี่ยจะไม่มีม่านถุงลมด้านข้างเนาะ RS เท่านั้นถึงจะมีนะครับนี่เครื่องยนต์โอ้ย 1.5 ลิตรเบนซินนะครับ121 แรงม้า 145 นิวตันเมตรก็เป็นเครื่องยนต์ที่คุณเชื่อใจได้ไว้ใจได้แหละนะครับเครื่องยนต์ลูกนี้อยู่กันมา อย่างยาวนานแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ให้การขับขี่ที่สปอร์ตดีนะอัตราเร่งใช้ได้นะครับแล้วก็เอ๊ะผมเพิ่งสังเกตมันฉีดน้ำมันมีอันเดียวนะ ตรงกลางเนี่ย นี่ป่ะนี่ท่อฉีดน้ำนะครับเดิน ไปตรงกลางอันเดียวอันนี้น่าจะลด cost หรือเปล่าแล้วดูพวก insulator ด้านในเนี่ยตัวแผง insulator ดูโอเคดีเนาะ แต่ผมไม่รู้ว่าโฟมอันนี้คืออะไร ก็น่าจะเป็นในส่วนของ insulator เพื่อกันลมเข้าไปที่ด้านข้างของตัว ช่องประตูนี่แหละนะครับ อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย ตัวเครื่องยนต์ครับทำงานร่วมกับเกียร์ CVT เนาะซึ่งจะสามารถ ทดได้ 7 speed ตามรูปแบบของการขับขี่เลยจริงๆแล้วในเรื่องของการใช้งานอะไรเนี่ยมันดูเป็นรถที่โอเคนะครับในเรื่องของดีไซน์ภายนอกภายในเนี่ย ผมว่าแล้วแต่คนชอบคือภายนอกผมกล้าพูดว่าสวยแต่ภายในเนี่ยแล้วแต่คนชอบเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่แต่มันไม่ใช่อย่างที่เราคาดหวังนะครับรวมถึงเรื่องของการขับขี่เองเนี่ยโอ้โห เขาเซตมาให้มันดูเป็นรถที่ขับสนุกเนาะพอมันเป็น SUV เนี่ยถ้าเขาเซตมาให้ขับง่ายมีความนุ่มนวลในส่วนของช่วงล่างเนี่ยจะดีกว่าลมยาง standard นะครับเติมมา32เนี่ยเมื่อกี้ผมไปลองดูรู้สึกว่าการสะท้อนของเสียงถนนการสะท้อนของพวกเส้นของพวกเนินชะลอเงี้ยมันสะท้อนมากจนเกินไปพอไปลดเหลือ30ดีขึ้นนะครับแล้วช่วงล่างก็มีความนุ่มนวลขึ้นอันนี้คุณผู้ชมที่เป็นเจ้าของลองดูนะว่าลมยางแค่ไหนที่เหมาะสมเพราะว่าลมยางมันอ่อนลงเนี่ยแน่นอนว่าส่งผลกับเรื่องการขับขี่เรื่องอัตราบริโภคน้ำมันเรื่องการออกตัวอยู่แล้วแต่ผมว่าเท่าที่ผมลองมาระหว่างลม30กับลม32นะผมว่าลม30เนี่ยผมขับแล้วสบายใจกว่าพวงมาลัย อาจจะแบบว่าเปลี่ยนเลนได้ไม่เร็วไม่กระชับเท่า พอลม 32 ลมยางมันตึงๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับ แล้วมีความนุ่มนวลมากขึ้นในการเปลี่ยนเลน มีความนุ่มนวลมากขึ้นในการโดยสารนี่คือเรื่องที่อยากให้คุณผู้ชมลองดูคนที่เป็นเจ้าของแล้ว ลองดูลมยางที่เหมาะสมดูนะ 32 เนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เลยในเรื่องของลมยางนะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่านะครับ Honda WRV เนี่ยเป็นรถ SUV ไซส์เล็กที่น่าใช้เหมาะมากสำหรับการขับขี่ใช้งานในเมืองหรือปริมณฑลย้ำอีกทีเลย ข้างนอกสวยมากนะครับ sizing กำลังสนุกกำลังน่ารักกำลังขับขี่ได้แบบโอ้สนุกเลยในเมืองอ่ะมุดง่าย แทรกเลนง่าย เปลี่ยนเลนกระฉับกระเฉงมาก อัตราสิ้นเปลืองเท่าที่เราทำได้เนี่ยก็ไม่ได้แย่สำหรับการขับขี่แบบทั่ว ๆ ไปนะครับ แล้วทีเนี้ยโอ้โหพอราคามาขนาดนี้แล้วคนที่จะซื้อเนี่ยเขาเซตรถมาบอกว่าวัยรุ่น บอกว่าสปอร์ตบอกว่าแบบขับสนุกเลย แต่จริงๆแล้วคนที่อยากได้รถขับสนุกเนี่ยผมว่าเขาน่าจะมองที่ Honda City มากกว่านะครับทั้งเทอร์โบหรือจะประหยัดเนี่ยก็ไป eHEV เลยใช่ไหม City ซีดานขับสนุกแต่งมัน แต่คันนี้นะครับคุณจะได้เรื่องของความสบายใจในเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินที่ มันไม่มีปัญหาอะไรมากวนใจคุณแน่ๆ เครื่องลูกนี้โอ้โห ใช้มาอย่างยาวนานและใช้ได้ดีด้วยนะครับ ในรุ่นตัว Top RS นะครับคุณจะได้ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งด้านข้าง คู่หน้าแล้วก็ม่านนิรภัย ซึ่ง SV เนี่ยจะตัดม่านนิรภัยออกนะครับ ส่วน Honda Sensing เนี่ยจะมีทั้ง 2 รุ่นย่อยเลยก็คือ ตัวระบบเตือนการชนรถและคนเดินถนนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมปรับความเร็วตามคันหน้าแต่ว่าไม่ stop and go นะครับ แล้วก็ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่สาวๆที่ชอบเล่นโทรศัพท์ตอนรถติดเนี่ยก็คือไม่ต้องกังวลเลย รถคันหน้าเคลื่อนเดี๋ยวเขาเตือนวางโทรศัพท์แล้วไปต่อได้เลยครับ ถ้าถามผมว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับใครนะ ผมว่าคนที่เป็นนักศึกษามหาลัยนะครับที่อยากได้รถไว้ขนเพื่อน ไว้ขนของอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การทำกิจกรรมต่างๆนะครับ คนที่บางทีแบบอาจจะมีขายของบ้างโดยเฉพาะคุณสาวๆเนี่ยคันนี้จะเหมาะมาก เพราะว่าพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ไม่ว่าจะพับเบาะหรือไม่พับเบาะใหญ่มากนะครับมีการขับขี่ที่ง่ายสะดวกรวมถึงนะครับมีความคล่องตัวในเมืองมากๆ และที่สำคัญครับสาวๆที่ชอบกลัวว่าเฮ้ยจะชนไอ้แท่งปูนหนุนล้อหรือเปล่าเนี่ยเวลาไปตามห้างหรือฟุตบาทหรือเปล่าเนี่ย จะสบายใจได้มากขึ้นเพราะรถคันนี้ครับเขาถูกยกสูงขึ้นมา 220มิลลิเมตรเท่ากับรถ crossover MPV หลาย ๆ รุ่นที่จำหน่ายในบ้านเราเลยครับ สูงนะครับลุยน้ำท่วมได้ดีกว่ารถซีดานอยู่แล้ว ความสบายใจในเวลาที่บางทีเราแบบลงข้างถนน ลงข้างทางนะครับไปเจอทางตึงตังตึงตังถนนพังๆเนี่ยก็จะมั่นใจได้มากกว่ารถสไตล์ซีดานอยู่แล้ว อันนั้นคือในกลุ่มที่ผมมองว่าเป็นรถคันแรกนะสาวๆ first jobber นะครับนักศึกษามหาลัยเนี่ยจบง่ายสบายใจขับดี อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมมองว่าเหมาะสมคือคุณพ่อคุณแม่ที่สูงวัยแล้ว คันนี้เป็นรถคันสุดท้ายให้เขาได้เลยนะ เพราะว่าข้างในเนี่ย นั่งกว้างนะครับขับง่ายขับสบายพื้นที่เก็บของเยอะสมมุติคุณแม่มีแบบกลุ่มก๊วนนะไปทำกิจกรรมกันไปตลาดไปเยาวราชอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บของขนของได้เยอะแล้วก็คันมันเล็กมันขับง่ายมากๆนะครับและนี่คือ All New Honda WR-V ครับกับราคาค่าตัวในรุ่น SV 799,000 บาทและรุ่น RS 869,000 บาทความคิดเห็นของผมประมาณนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ด้านล่างเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับและเดี๋ยวครับเราจะพารถคันนี้ไปลองขับแบบโหดๆไปจับอัตราเร่ง0 ถึง 100แล้วมาลองดูกันท้ายคลิปว่าหลังจากที่ผ่านกระบวนการสุดขีดนะครับขับขี่แบบสนุกสนุกขับขี่แบบสปอร์ตสปอร์ตแบบที่ Honda บอกแล้วเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเขาจะลงมาอยู่เท่าไหร่ครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ให้เคนด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Honda WRV GS ครับ 3 2 1 Honda WRV ในเกียร์ D 3 2 1 สรุปท้ายให้ครับตามที่สัญญาเอาไว้หลังจากที่เราไปขับวัดอัตราสิ้นเปลืองตามข้อกำหนดของเราปุ๊บทีนี้ผมก็ออกมา ซัดนะครับทดสอบ0ถึง100ลองขับแบบจวดๆเลยเนี่ยนะอัตราสิ้นเปลืองจริงๆอ่ะต้องบอกว่าการจราจรไหลๆนะครับหวดๆจวดๆบนทางด่วนเนี่ยมันอยู่15โลลิตรเลยนะทำได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าพอเป็น 13.6 กิโลเมตรต่อลิตรเกือบ14เนี่ยเพราะอะไรตอนหวดจวดๆมาอยู่บนทางด่วนบนวงแหวนเนี่ยมันเจอรถติดแบบการจราจรชะลอตัวติดเหนียวๆเลยสัก15นาทีติดแบบรถแทบไม่ขยับเลยนะครับกว่าจะหลุดพ้นออกมา อัตราสิ้นเปลืองเขาก็ไหลลงไปไหลลงไปจาก15ลงไปเรื่อยๆ พอลงจากทางด่วนเจออีกจวดหนึ่งติดหนึบเหมือนกันอีกประมาณ15นาที20นาทีถ้ารถติดแบบติดหนึบหนึบเหนียวๆเลยเนี่ยผมว่าอัตราสิ้นเปลืองเขาน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ13กิโลเมตรต่อลิตรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าช่วงถนนโล่งๆแบบใช้ความเร็วได้อย่างเงี้ย15โลลิตรนะต่อให้กดแบบขย่ำขย่ำเลยก็ตามอ่ะแต่แบบไม่ได้กดแช่ตลอดนะกดตามสภาพการจราจรนะครับอันนี้นี่พอรวมอัตราสิ้นเปลืองของ100โลแรกเข้าไปด้วยก็จะอยู่ประมาณนี้15โลลิตรผมว่ามันก็คงอยู่ประมาณนี้นะครับถ้ารถติดผมว่า13อ่ะถ้ารถไม่ติดเดินทางต่างจังหวัดยังไงก็15โลลิตรขับประหยัด <laughs> ทะลุไปนู่นเลย 17-18 โลลิตรซึ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่ขับประหยัดกันอยู่แล้วเนี่ย ถือว่าประหยัดมากเลยครับคันนี้แม่จริงๆราคาเท่านี้แล้วน่าจะมี
เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold หน่อยนะ กล้องรอบคันก็ควรจะมีถ้าราคาขนาดนี้อ่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้พามาอยู่ด้านในของ Honda WR-V นะครับผมคันนี้ตัว Top RS เนาะ เรามาลองขับกันหลังจากที่ดูอัตราสิ้นเปลืองกันไปแล้วนะได้ดูรายละเอียดรอบคันสเปคเครื่องยนต์กันไปแล้วคันนี้ RS ก็จะมี Paddle Shift เพิ่มเข้ามานะครับมาดูกันดีกว่าในเรื่องของการขับขี่การเก็บเสียงต่างๆตอนนี้ต้องบอกว่าผมเอาลมออกไปแล้วนะจาก32เนี่ยค่อนข้างที่จะกระเด้งกระด้างเลยผมลงไปเหลือ30นะครับอย่างแรกที่สัมผัสได้เลยคือมันนิ่มขึ้น มันนิ่งขึ้นนะครับปกติถ้าเปลี่ยนเลนแบบเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นนะรถจะมีอาการแบบว่าโยนๆนะอันนี้เปลี่ยนเลนไปทางซ้ายครับ เห็นไหมนิ่งเลยพวงมาลัยก็แบบจะมีความหนืดขึ้นนะครับด้วยลมยางของเขาที่น้อยลงแค่2เองนะเนี่ยขวาครับ นิ่งกว่าเดิมเยอะแน่นกว่าเดิมเยอะเลยพอเอาลมยางลงแต่ก็แน่นอนมันจะมีผลกับเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองอัตราเร่งด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเวทกันดูนะว่าชอบแบบไหนกดไปหมดคันเร่ง รอบตีไป 4,000-5,000 รอบเลย การเก็บเสียงครับเป็นยังไง ก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐาน Honda นะครับไม่ได้แย่หรือไม่ได้ดีก็มันเสียงดังแบบนี้อยู่แล้วถ้าเป็นรุ่นแบบรถในกลุ่มอารมณ์ประมาณแบบ Eco Car รถ City Car นะครับ พอ30แล้วลมยาง30แล้วมันนิ่งขึ้นเยอะเลยครับการเปลี่ยนเลนพวงมาลัยต่างๆดีขึ้นดีขึ้นเข้าโค้งตรงนี้ครับความเร็วประมาณ120เฮ้ยนิ่งอยู่ดีเลยดีเลยช่วงล่างใช้ได้เลยนะครับคือต้องบอกว่าทีแรกอะลม32อะผมว่าช่วงล่างมันแบบเวลาซัดเข้าโค้งอะมันจะดูเด้งๆลอยๆน่าจะด้วยลมยางด้วยนะครับพอมาลดลมยางลงมาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเนียนขึ้นเยอะเลยนี่รถคันนี้จะมี sensing นะครับทั้ง2รุ่นย่อยเลยออปชั่นเท่ากันหมดเลยลองดูซิช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนอยู่กลางเลนนะครับของ Honda Sensing เนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วผมเบี่ยงออกไปทางซ้ายนะครับ เห็นไหมเบี่ยงกลับมาเลยเข้าโค้งก็ได้นะเบี่ยงออกไปทางขวาครับ เห็นไหมทำได้ดีเปิดไว้ตลอดก็ได้ไม่รบกวนการขับขี่มากด้วยนะครับลองในส่วนของ Cruise Control ครับเป็น Adaptive Cruise Control ผมกดไว้ที่100นะครับจะไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะสัก30เนี่ยระบบก็จะตัดให้เราควบคุมรถด้วยตัวเองแล้วกดค้างครับเพิ่มทีละ10ปุ๊บขึ้นไปลดระยะลงมาให้ใกล้ที่สุดนะครับมันจะมีทั้งหมด4ระยะ1 2 3 4นะครับอันนี้ระยะใกล้สุดการเร่งเป็นยังไง ไม่ได้เร่งจนเครื่องเสียงดังมากนะครับเร่งมาในระดับหนึ่งเท่านั้นการชะลอ มีจึกจักนิดหน่อยนะครับแต่ผมว่าการชะลอยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะนี่ sensing ผมปล่อยมือได้เลยปล่อยเท้าออกจากคันเร่งได้เลยทำให้คุณผู้ชมดูนะครับไม่จำเป็นอย่าทำนะครับอันตรายนะครับ อันนี้ทำให้ดูนะแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็เตือนแล้วครับว่าให้มือจับพวงมาลัยลองแซงออกไปทางซ้ายนะครับทางซ้ายโล่งๆเลยครับรถเร่งขึ้นมา มันไม่ได้เร่งจนจมคันเร่งขนาดนั้นนะเนี่ย 3,500 รอบ ค่อยๆไต่ขึ้นไป 4,000 รอบ ชะลอแล้วนะครับ ชะลอเนียนด้วยนะ ชะลอเนียนด้วย ควบคุมรถให้อยู่ในเลนเป็นยังไง ก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ นี่คือในส่วนของระบบ Honda Sensing นะทำงานได้ดีทำงานได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิม แต่ในส่วนของตัวระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยก็จะไม่เป็น low speed ไม่เป็น stop and go ในเรื่องของการขับขี่ครับเหยียบหมดคันเร่งไป ออกขวาครับ รอนิดนึง มันได้ความสปอร์ตเลยครับ เสียงเครื่องนานๆแบบนี้เหมือน BRV เลยลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ เหมือน BRV คือเสียงดังดูสปอร์ตอัตราเร่งดี ขับสนุกช่วงล่างพวงมาลัยเซ็ตมาผมว่าขับใช้ได้เลยนะ แต่ผมชอบลม 30 มากกว่า เปลี่ยนลมนิดเดียวเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะครับ คุณผู้ชมยังไงก็ไปลองหาดูแล้วกันว่าค่าลมที่เหมาะสมเนาะ ผมว่า 30 เนี่ยกำลังดีแต่ค่ามาตรฐานของเขาคือ 32 ซึ่งผมว่ามันเด้งไปหน่อยแบบนี้กำลังนุ่มนวลครับ